สวัสดีครับพี่น้อง หากินแบบบ้านๆ ครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดห้วยป่าไผ่เนาะครับ มื้อนี้ใส่เบ็ดนี่ครับผม เบ็ดคันเฮานี่แหละครับพี่น้องนี่ 40 หลัง กะมื้อนี้เฮามาห้วยป่าไผ่ครับผม เหยื่อที่เฮาใส่กะเป็นเหยื่อจิ้งหรีดนะครับ ผมกะบ่ได้มาโดนแล้วกะสิเป็นจั่งใดเนาะ ไปครับผม ไปใส่เบ็ด ไปลุยนำกันครับ ไปครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตพี่น้องใส่ไปเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวจั่งถามมาลุ้นผลงานกันเนาะครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับผม <laughs> ไปเลาะเบิ่งเบ็ดกันครับผม นี่หลังนี่ปลาเด้พี่น้อง ปลาถืกตาย เฮ้ย ปลาอะไรเอ่ย อู้ ไอช่อนพี่น้อง ตายนี่ ช่อนเบิ่งนี่ครับส่วนใหญ่คันมันกอนี่มันสิบ่ค่อยหลุดนะครับพี่น้อง ปากมันเหนียวๆเนี่ย ตาย ใส่สวยอยู่ครับ เอาละครับ อีกหนึ่งตัวสวยๆ มีโตปะ ผมเอาแนวตักมานำอยู่ น้ำมันตื่นครับจะงุ่มมาเลย นี่ โอ้โห ใหญ่ครับผมใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้จะขาดปากแล้ว เดี๋ยวเก็บก่อนตัวนี้ โอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้ย ไงคือกัน พี่น้องหลังนี่ หลังนี้ หลังนี้มีดึงอยู่ครับ หลังนี้ก็มีดึงครับ โอ้โห ใส่สวยคือกันครับ นี่ ตัวงามคือกัน อุ้ย อุ้ย หลังนั่น หลังนั่นพี่น้อง หลังนั่น หลังนั่นมีปลาครับ มีปลา นั่นครับผม มีปลาครับ ปลา ปลาอะไรเอ่ย น่าจะเป็นปลาข่อครับ ข่อ ปลาข่อพี่น้องนี่ ครับผม เลาะยามเบ็ดกู้เบ็ดแล้วแล้วนะครับ ถือว่าได้การอยู่ครับ เบิ่งผลงานกันครับ นี่คือผลงานเฮานะครับ นี่ ข่อตัวไข่อยู่เด้พี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ ปลาหกตัวนะครับผม เบ็ด 40 หลังก็ นี่ครับผม พออยู่พอกินแล้วครับ ใส่ ถือว่าได้การเลย มันหมานอยู่ดอกพี่น้อง ได้การเลยครับ นี่หมายด้านหลังเฮา ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คลิปต่อไปสิมีหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ